ถ้าซื้อของเสร็จแล้วก็ไปกันเถอะ
นิคิน
หืม
ได้ยินเสียงร้องไหมคะ
ไม่ได้ยินนะ
ฉันได้ยินเสียงนะ
แน่นอนสิต้องได้ยินแน่ที่นี่เสียงดังจะตายเราไปกันต่อดีมะ
ค่ะ
มาเถอะเออระวังหน่อยนะครับขอโทษนะครับ
มีคอลเลกชันน่าสนใจดีนะคะ เอ่อ ขอโทษนะคะคุณป้า นิคิน
หืม
ไม่ต้องพูดอะไรนะ ให้ฉันต่อรองกับเธอเอง ฉันรู้วิธีรับมือกับพวกคนขายพวกนี้โอเคนะ
นี่
อืม
แต่ว่าผมก็ทำได้นะ
ไม่ต้อง
คุณป้าครับตัวตลกนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
จับเบามือหน่อยสิ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามพันรูปี
สามพันรูปี แต่มันดูเก่าแล้วก็ถลอกมากเลยนะครับทำไมแพงจังอ่ะฮะ ฮะเออ เป็นอะไรไหม
นิคิน ฉันอยากได้กระจกบานนี้ค่ะ
ได้สิแต่เมื่อกี้คุณร้องทำไมอะฮะ
มาทำอะไรในนี้ออกไปเลยนะออกไป
เออแต่เรา
ห้ามใครก็มาในนี้
อยากได้กระจกบานนี้นะครับเออ
ฉันบอกให้ออกไปไงกระจกบานนี้ไม่ขายเชิญออกไปเลยเข้ามาในนี้ได้ยังไงเนี่ย
เออนี่เออ
เชิญค่ะ
เออฮะ
เชิญเลย
นิคิน
หืม
ฉันอยากได้กระจกบานนั้นน่ะ
เอ้ย แต่คนขายเขาไม่ยอมขายให้นะสิ
ไม่รู้แหละ ก็ฉันอยากได้นี่นา
ผมเสนอเงินไปแล้วนะแต่คุณป้าคนขายเขาไม่ยอมขายเลยไม่รู้ทำไม
คุณไม่รักฉันแล้วเหรอคะ ฉันอยากได้กระจกบานนั้นน่ะ
เอ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย
อืมนะคะ
ก็ได้ ผู้หญิงท้องกับฮอร์โมนสินะ โอเคผมจะไปลองอีกสักครั้งหนึ่งนะ ยิ้มหน่อยสิ <laughs>
ขอบคุณนะคะนิคิน คุณเก่งที่สุดเลยอ่ะ
<laughs> พอใจหรือยังอ่ะ
ที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีเสมอจ้าและขอบคุณนะที่ทำให้ผมต้องขโมยมาแบบนี้
เราไม่ได้ขโมยสักหน่อยนี่คะ คุณก็วางเงินไว้แล้วนี่
เอาเถอะผมทำภารกิจเสี่ยงตายให้คุณสำเร็จแล้วผมก็สมควรได้รางวัลสิจริงไหม
อืม คุณอยากได้อะไรล่ะคะ
คุณก็รู้ว่าผมอยากได้อะไรนี่นะ
ไม่นะ ฉันไม่รู้
รู้นะ
<laughs> อืม
อืม <laughs> มานี่มา
อืม
<laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ
เห็นไหม มันสวยมากเลยค่ะ
ผมดีใจนะ
ขอบคุณนะพ่อจอมโจร
ทีนี้แต่งตัวสิบห้านาทีก็เสร็จแล้วสินะ
อือหือ
ลูกของพ่อ ลูกของพ่อ เขาไม่หายใจแล้ว ลูกของพ่อ ลูกของพ่อ
นิคินเกิดอะไรขึ้นคะ นิคิน เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไร
คุณนอนเถอะค่ะ
ริวา คุณอาริวา
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ เออ
เกิดอะไรขึ้นน่ะโอเคไหม คุณไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ค่ะฉันโอเค เดี๋ยว ฉันแค่คิดว่า ลูกของคุณอยากจะออกมาดูโลกเร็วๆ
อืม นี่ ถ้าจะให้ผมหยุดงานก็ได้นะ
ไม่ไม่ต้องเลยค่ะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ และอีกอย่างฉันก็โตแล้วด้วย คุณไปทำงานเถอะค่ะห้ามมีข้ออ้างนะโอเคไหม
ผมเตรียมมื้อเช้าไว้ให้รีบกินเลยนะ
อืม จะรีบกินยาเลยค่ะ
ผมทำด้วยความรักนะ
<laughs> ฉันรู้ค่ะไปได้แล้ว
มีเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งเออคือ
อืม
ผม
อืม
รักคุณนะ
อืม และฉันรู้แล้วค่ะ <laughs> ไปได้แล้ว
ไม่ไปส่งผมที่ประตูเหรอ
อืมได้สิคะ
มามา <laughs> โอ้ ผมมีอะไร จะบอกคุณ เจ้านายอยากให้ผมไปที่เดลีอ่ะ
กระจกน่าจะเหมาะกับห้องเรานะ
ก็โอนะ ผมกำลังคิดว่า จะให้ ปราติมันอยู่ที่นี่กับคุณน่ะ
ฉันดูแลตัวเองได้ เชื่อฉันสิคะ
ผมรู้ว่าคุณดูแลตัวเองได้ผมแค่คิดว่า คุณน่าจะมีใครมาอยู่เป็นเพื่อนน่ะ
ฉันไม่อยากได้เพื่อนนี่นาอย่าเครียดไปเลยนะคะ ลูกของเราอ่ะยังไม่เกิดออกมาเลย คุณก็ยังเป็นถึงขนาดนี้แล้ว เมื่อไหร่คุณจะฟังฉันสักทีอ่ะ ฉันขอให้คุณย้ายกระจกไง นะนะ
โอเค
เร็วเข้าสิ
ระวังหน่อยสิ
เร็วเข้าค่ะ นะเร็วเข้า
ผมไม่อยากไปเดลีเลย
จะอยู่ที่นั่นกี่วันล่ะคะ
เออ อ่า
อ๋อ ระวังนะคะมันหนักอ่ะ
อ่าผมรู้ ผมจะไปสักสามสี่วันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อืม ยังไงก็ระวังหน่อยนะคะ
ใจเย็นๆที่รัก
ได้ค่ะมาเถอะ
อืมพอใจหรือยัง
อืม โอ้
ฮะ
รู้สึกเลยว่าลูกขยับ <laughs> เขาอยากจะออกมาเร็วๆแน่เลยอ่ะ โอ้ แต่อีกแล้ว รู้สึกไหมคะ
อืมอืม <laughs> ออกมาเร็วๆนะลูกฮะ พ่อขอโทษที่ต้องทิ้งลูกกับแม่ไปเน่ะแต่ว่าพ่อจะรีบกลับมานะลูกออกมาเร็วๆล่ะหืม <laughs> น่าจะได้ว่าดูแลตัวเองได้นะ
อืม แน่ใจค่ะ
สัญญาได้ไหม
สัญญาค่ะ
อืม
<laughs> คิดถึงฉันไหมล่ะ
ใช่คิดถึงมากเลยล่ะ ลูกเป็นไงบ้างอะ
<laughs> ลูกของเราอ่ะ ดื้อเกินไปแล้วค่ะ <laughs> เตะแม่ทุกๆสองนาทีเลย ฉันคิดว่าลูกติดมาจากคุณแน่ๆถึงได้ชอบแกล้งฉันอยู่เรื่อย
พอผมกลับไปแล้วไปหาหมอกันนะ ตอนนี้พักเถอะเอาล่ะผมวางแล้ว
เออ ฟังฉันก่อนค่ะคือ ซื้อเความาฝากฉันจากเดลีด้วยนะ
โอเคได้เลยไปนอนได้แล้วนะบ๊ายบาย
<laughs>
นิคินขอแฟ้มคุณกายาหน่อย
เออ นี่ครับ
มีเรื่องอะไรเหรอนิคินทุกอย่างเรียบร้อยไหม
เออเออผมติดต่อภรรยาทางมือถือไม่ได้น่ะ มันแปลกเพราะว่าเธอไม่เคยปิดเครื่องเลย ผมก็เลยเป็นห่วงเธอน่ะเพราะว่าในมุมไบไม่มีใครสนิทกับเธอเลยนะครับ
นิคินเท่าที่ผมจำได้เนี่ยภรรยาคุณกำลังท้องใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม งั้นคุณก็ควรจะกลับมุมไบไปวันนี้ซะเลยนะ
แน่ใจเหรอครับ
อืมแน่ใจสิงานก็ใกล้จะเสร็จอยู่แล้วนี่ไปเถอะนะ
ขอบคุณมากนะครับ เอ่อโชเฟอร์ครับส่งผมตรงนี้เลยนะครับ
ครับ